สบายดีสบายดีพี่ FC เด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรจนาลองสารเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้มาเหือนน้องหนิงเนาะทุกคน น้องลี่กำลังเฮ็ดอาหารกินเฮ็ดเสสวนเนาะ
สบายดี นี่
นี่ อาหารหลักอาหารประจำที่
อยู่ลองสารนิยมกิน
ลองสั่งมักเนาะ
เนี่ย มักเป้าแต่ท้องตัว
เต้าหู้ไข่
แต่ของใคร
ของลาวได้อันนี้
ลาวอ่ะ
ของลาว อันนี้นี่ของไทยนะ
เออมีซอง
อย่าละ
ไส้กรอกซีด
ไส้กรอกเนาะ
อย่าละ
อันนี้ก็คือจุ่มจีนเนาะ
นะมักเป้าแต่ท้องกูเหรอมักเป้า
หรือว่า
อืม
จุ่มจีนนั่นแหละเนาะ
จุ่มจีนหรือว่าเสสวน
เสสวน
เนี่ย
ก็ได้มันเอิ้นเสสวนเนาะ
เออ
มีหลายๆคนนี่ไทยเหือนนี่มา
น้องนิ้งบอก
อยู่งานน้องหนิงน้องหนิงอยู่พุ่นน้องหนิง อันนั้นแม่บางอันนี้ป้าติ้งป้าติ้งก็คือแม่เอื้อยแม่บาง
แม่นางก็ว่าสิหรอ
ซื้อนาง
แม่นางอะหรอ
เฮ้ยเฮ้ยผมเป็นแต่เอาเนี่ยเอาไว้ไหม
แม่นางเอื้อยแม่บางถือว่า
เอาไว้ เออเอาไว้ฮะ
ป้านาง
ป้านาง
ป้านางเอ้ยแม่บางเอ้ย
คุณเคยเอิ้นว่าป้านาง
เอ้ยแต่ป้าติ้งเนาะลูกโกกคนซื้อติ้งเด้ก็เอิ้นป้าติ้ง คือแม่บางลูกกกซื้อปองก็เอิ้นแม่ปอง
นี่ดิ
โอ้ย
นี่ดิ
โอ้ย
นี่ดิปานางมานี่
แอะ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 
แอะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเลยว่ามัน
อันนี้เป็นปนาง
สุกแล้วสิเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้เป็นปนาง
มื้อนี้กามื้อยาม มื้องามยามดี มื้อขายยางเนาะ
เฮียเลี้ยง
อย่ากงเรียก
เฮีย
โอ้โอ้โอ้
โอ้เอาแม่เอาแม่เอาไว้ซะ
คือทุกๆวันที่14หรือว่าวันที่15อันคือคนอยู่ลองสานเพิ่นจะ จกยางแล้วไปขายเนาะ เดือนหนึงเพิ่นจะขายอยู่2เทื่อแล้วก็ทุกๆวันที่29หรือว่า30เพิ่นจะจกยางไปขายเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เพิ่นก็เลยว่าขายยางแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดอันเซส่วนซุ่มกันกับไผเฮือนนี้เนาะทุกคนเนาะ
เอาห้าน
โอ้เบิ่งไหม โคตรยะๆแต่แซ่บขนาด
ซื้ออยู่ห้านอัน อยู่เหือไอ้รักเก้าอัน
แล้วเอาน้ำตื้มซะอีกวะนี่
เขา เฮ็ดแก้วค่าย
อืม
เฮ็ดสองเทื่อสิวะ
เขาเฮ็ดเองแล้วเขาอัน
อืม
คันเฮาอันจุ่มบัดนั้นแล้วมันบาดที่โซ่มันสิจาง
แก้วนะแซ่บก็เจ้าแซ่บก่อนอัน เอา
ฉันเพิ่งรู้
เนี่ยคนจีนนี่พ่วงคือคนจีนพ่วง
แล้วเอาน้ำมาเติมใส่เนาะ
อืม
ป่วยนั่น
มีแก้วนี่เดี๋ยวผมใส่ว่านี่นะ
แม่ไป
เฮาใส่แล้วอันนั้นใส่บาดซองเอา
ใส่ละบ่
บัดนี้ค่ะ
ตัวนี้เดี๋ยวผมใส่ว่ามีสองอัน
แม่นเดือนนั้นเฮาว่าแม่นอันกันบูด
บ่แม่น เครื่องนัวมัน
หึ
เจ้าเคยใส่วะ
เกลือเป็นนัว
เคยเลยเนาะ
เครื่องนัวมัน
ว่า
ผู้ใดสิเอาอันกันบูดมาใส่ในนี่บ่แม่น
เขาคือว่าอาการบูดก่อน
โอ้
เอาน้ำใส่เนาะ
คือแตง
เอาใส่เลย
บ่ใส่บ่อันนั้นนะบ่ใส่มันจะแซ่บแล้วนะเฮาว่า
3ล้าน 5แสน มานะบทเอาบฟ้าเซอร์บาทเดียว
จะลองแม่มันที่แซ่บกว่าเก่า
ใส่เลยแม่สิเป็นเครื่องนัวมันนะ
เอาสั่นเอา
มันสิได้ก็เดือน
แซ่บนัว
เลย
น่าอร่อย
เนี่ยเม่นตื่น
อันนี้ก็เอาใส่เลยเด้อ
เออแล้วใส่อันนี้
เอานี่ใส่เลย
อย่างมันเม่นเงินเม่นตัง เมียก้งก็กินแบบ
น่าอร่อย มื้อนี้สาวหลี่เฮ็ดให้กินมื้อนี้นะ สาวหลี่
มันกินทั้งหมดกัน
อันนี้น้องนิ้ง
สาวลีเพิ่นเอิ้นสาวลีเด้ว่าล้านก็เอิ้นเด้
เออ
หน้าสาวเด้ความจริงหั้นนะ
สบายดีทุกคน
อันว่า
มื้อนี้มากินที่กับน้องนิ่ง
ขวดเหมือนเรากินไปได้แล้ว
เออ
ถึงฮอนมี่
กินเซซวน
นี่มันกลับมาแท้ว่า
จุ่มจีน
ตัก
จุ่มจีน
อันนี้ฟดก่อนถึงเอาผักลงเนาะ
บอกว่ายากเลยยาก
เออ มันฟดก่อน สุกแล้วสุกแล้ว ซิมซิมซิม สุกแล้วเด้อสุกแล้วเด้อ
มาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ไอ้อันนั่นเลยคนเลย
เรียนเอิ้นเพิ่นมาไหม
บ่มีตั้งแบบ
ให้อะไรกิน
มีนี่
กินอยู่ตั้มเนาะ
โอ้ยบ่ยากมีแต่คีบๆไปแล้วไปนั่งเพิ่นนั่งมันก็ได้นะ
วิดีโออะ เออ เอากินกิน
อืม
เอาส่งแซ่บขนาดเนาะ
เข็มได้ป่ะเนี่ย
เอาน้ำซีเลย
ดาน้ำนั้น
เป็นยังบ่ค่อยวะ
เออ
เอาอันนี้ใส่เต็มเกลือ
อืม
เนี่ยน้ำละลายนี่ใส่
แล้ว
เข้ามาไม่มัน
มาแม่ไม่มัน
นั่นไหม โทรห้าเพราะอะไรเมื่อคืนก็สั้นอยู่เขากินแต่เมื่อคืนนี่แล้ว
ชิมน้ำมันก่อนเนาะ
ลมเดียวมันเมื่อจบยางแล้วมันนอนอยู่พี่เนาะ
เอาชิมน้ำกับเส้นก่อน
กินมัน นั่นคัก
กินเบียร์มะ
จะแซ่บขนาดทุกคน
กินได้ก็กินแหละซุ่มกันเต้นลงซาแล้วจกยางเนาะสิเด้
อืม
โทรห้ามันบ่ได้ กินตอนกินยาง
ชิมอันนี้
อืม
นี่นี่อ่ะ
ลองกินอันนี้เบิ่ง
ซิม
น้ำตาลหมดแล้วว่ะ
ดิ
เมื่อคืนนี้เท้าไปนะเด้
เซ็งไหม เป็นยังไง
เอาไปไปทาง
เท้าไปอัน
แซ่บดีว่ะ
ไปบังลวกกับอีดาแด้
คนๆหน่อย เนี่ยมันนี่ ตาลครบอยู่
บุนัวบุซื้อเป็นนัว เมื่อเท่านี้เราน้ำตาล
นั่นแหละ หมดเลยติบอก คือว่าค่าน้ำตาลนะโอ้บ่แซ่บนะคะน้ำตาล
ไปซื้อไหม รถ
ขึ้นรถลงอะไร
คันมัน
อ่ะ
จัก
ทานว่ะ
ถ้าที่เป็นเข้ามา เจ้ากินหวะ
อืม อร่อย
โอ้ถ้วยมา
เป็นเด้อ
พักลง
แซ่บอยู่นิ่ง
แต่เนาะ
เอาให้มัน จะเอาจะเอา
เสียบได้
หมดถังยัง
เออเนี่ยใช่ไหมเพื่อนพี่โอนะ
โอ้
บวง
ซื้อน้ำตาลมาเติมไม่สวย
เห็น เออจอง
เออจอง
เผ็ด แห้ง
อืม
ต้น
เอาบ่วงเอาจองตัดเลยเจ้าเนี่ยนะ
เห็นอยู่นี่ตลอดไหม
มักเส้น มัก ใส่
ให้ประมาณ10 มื้อ
น้ำมันนั้นเขาไม่ได้เอามา แม่กินเลยปะ กินเมื่อละเอาเมื่อละเสียดาย
น้ำเด้อ แม่นบ่
น้ำตัวเขาซื้อยังเมื่อตี
ค่อยมา
ล้านมันเฮ้อแล้วมันบ่เอาสิดอก
ตัวนั้นก็เค็มป่ะ
บอตี้ตัวนี้นะ ตักคือเส้น
เค็มอืม เค็มอันนี้นะแล้วน้ำตาลมาตัดก็คือคนเดียว
หาบ่ได้เขาสิไปด่าเขาเนี่ยยังบ่ได้ซ้ำ
กี้เส้นไอบิด
ตัวดีสู้
เสทีน้ำตาลน้อยเนาะ ตักเอาอีแม่นะ
กินไล่คนละแซ่บ กินน้อยคนละบ่
ส่วนกินสองคนมันสิคุ้มค่าวะ เอเต็มหม้อไอ้เนี้ยอยู่มีคุ้ม
กินน้อยคนละอันนี้ก็เลือก
เนี่ย
กาปลาดุกเยอะละปลาดุกขึ้นมาซื้อ กิน
ปนุกอันซับโปมือให้ได้
ลาสิกินว่ะ
<laughs> ป่าเดสิเนี่ย
ผมว่ามันกินว่ะ
ลาเธอต่อไป
เออ ใช่มันยัง แซ่บ มีแต่ผู้สาว
บ่อันนี้น่ะ
เป็นยังไงแซ่บอ่ะ
เดี๋ยวส่วนนี้ก็ตีนพอบอกว่า มันก็เครื่อง
ลุกขึ้นลูกลุกขึ้นยืนแล้ว
กินหมูเพิ่นบ่แซ่บเพิ่น
แซ่บป่ะแม่
แซ่บ
เพชรมาไม่มั่น
โอ้เผ็ดแซ่บ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
เผ็ดดีใจนำเด้อเฮียเด้อ กระโซกมันมานาได้หลายคนนี้
เฮียเลี้ยงมาเลย ทึกเล็กพยางพลาอันนี้มีแต่สาวๆนะ เออ
เลี้ยงจากคนสอง
โอ้ไล่เลย
8 10 10คนเนาะ
ทีนี้ก็มีน้องลี่น้องหนิงอันนั้นซื้ออย่างบุ
คน
สาวอ้นอันนี้ อันอ้นอัน
งบเท่าไหร่เกาะกิน
โอ้ตัวอ้อเพิ่นเลยเหรอวะเนาะ
200,000
อ้นอันเอียนใช่ไหม
เส้นทาง200,000
200,000
ชนะงบ500,000เด้อเฮียเด้อ
หมดเลย
ไอ้ที่บอกว่าไปที่ช่วยกัน
ไปยอดน้ำส้มบอกก็ขี้ ไปยอดน้ำส้มท่า
ใครแต่ว่ามันหม้อเงินกระด้อยไปกระด้อยมา
ย้อยไปโรงเรียน
แบบ เออมึงสุก
อ๋อขาย มิตรไปแล้วจะบ่ได้
กินกันมาหลายคนแซ่บเนาะ13อ่ะ
เขาโทรมาแล้วคือว่าอย่างไรอยู่
มีเน็ตตี้มีเน็ตจะโทรได้เออ
แข่งใส่แต่มือพัก
ฮัลโหล
มือพักบางเทื่อฝนตกตาแต่ว่า
ครับ
มันตกมันช่วยกับมันนี่มันบ่ต้อง
เขาโทรไปกินข้าวสิ
เค้กไปโรงเรียนเหรอ
มันจะโม่
ต้องเป็น
มันส้มโม่
1:46
ปีลั่นง่วมไม่อีกไม่บอกนะ เส้นยังบุกใหญ่ เคยอยู่ห้องมัน
ใช่อะ
เอามอดไหมนิ่งมอดไหมรถ
ทอดไหม
ทอดไหมนิ่ง
เมื่อกี้กูกระซอดเธอหนึ่งละ
เอาใส่ไฟ
เป็นเด้อ
คันลืมมอดไว้ซิมันสิบ่ไหม้หม้อวะคันว่าปิ่นเดี๋ยวนี้
มอดไม่หรอ
ไหม้ว่ะโอ้ยนี่ว่ามอดอยู่นี่ก็ยังฟุดเนาะ
เออต่อตรงอะไร
เออ
ฮอนฮอนเต็มสปีดมันก็ตัด
หมดเกลี้ยง
แซ่บ
ตายมาอีทางกับมาเอาด้วยอีอันนั้นอีนั่นมาเข่งนะลูกเค้กเค้กค่ะ
เกลี้ยงตาบจ้า หมด
ในที่อ้อเมียเหรอ
หมด ทุกคนแซ่บหลายหมด
เดี๋ยวกระดูก
คนแซ่บนี่บ่หมด
หลายคนกินยากเป็นกินดีเนาะ
เอานี่นอนไม่ได้
กินตำรอบเอาแก๊สสองคนสามคน
แต่ละเทือสองสามคนเหลือเนี่ยกิน
เรื่องกินไม่ต้องห่วง
เรือเทเรือเบื้องนะป้าโตนะ กลมมุลูดเลยครับว่ากินในดวงไฟแล้วมันตึงเลยนะต้องไม่ผิดปกติแน่นอนเลยโทมัน ไปกวดเบิ้งเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เด้อทุกคนเด้อจะไหนก็ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยเนาะทุกคนเนาะจะเลยฝากทุกคนไปติดตามช่องน้องนิ่งสาวลาวด้วยเด้อเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ลี่สาวลาวลองตา อิ่มอิ่ม อิ่ม บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าด้วยทุกคนเด้อ เมียนมัน
เมียนไม่กินนะ
เมียนได้